ตรงต่อไปอีก 1 กิโลเมตร ฝนตกถนนลื่น โปรดขับรถระมัดระวัง
ลื่นอีหลีแหละ ล้อเริ่มฟรีแล้วล่ะนี่
กรุณาใช้เกียร์ต่ำ
อีกแล้ว กูซักสิบ่มั่นใจแล้ว จากสี่เลนเหลือสอง จากสองเหลือหนึ่งแล้ว
เฮาต้องมีความเชื่อมั่นในโตเอง
กูน่ะมีความเชื่อมั่นในโตกูอยู่ แต่บ่มีความเชื่อมั่นในโตมึงน่ะแหม
เอ้า ถ้ามึงเชื่อมั่นในโตมึง มึงเปิดการนำทางกูมาเฮ็ดหยัง
เอ้า ก็ย้อนบ่ฮู้ตั๊ว ค่อยได้เปิดมาเนาะ
ถ้าบ่ฮู้กะอยู่ซื่อๆ อย่าปาก
ครับ ครับ
ว่าแต่ตอนนี้เฮามาฮอดไสแล้วนะ
หือ ฮอดไสแล้วบ่ติ
มึงกะชวนกูคุยเนาะ กูกะหลงตั๊ว กรุณาอัปเดตเส้นทางของคุณใหม่